ในพรรษาที่รู้แจ้ง คเนดูว่าเป็นช่วงที่ท่านจะจำพรรษาติดต่อกันระหว่างกรุงเทพกับประเทศพม่า จนจะเข้าพรรษา ท่านพระอาจารย์พิจารณาได้ความว่า เราควรหลีกออกจากหมู่ไปอยู่รูปเดียว พิจารณาได้ที่ถ้ำสาริกาจังหวัดนครนายก จึงออกเดินทางมุ่งหน้าสู่ถ้ำสาริกานครนายก เมื่อถึงแล้วได้ถามชาวบ้านแถวนั้น ซึ่งเป็นชาวโคราชมาทำไร่ ตั้งบ้านอยู่ชื่อว่าบ้านห้วยอีเห็น บ้านเรือนยังไม่มี มีแต่ป่า ไม่เหมือนทุกวันนี้ บอกความประสงค์ที่จะจำพรรษาที่ถ้ำนี้ ชาวบ้านก็ยินดีว่าจะได้ทำบุญกับท่าน แต่ชาวบ้านถามว่าท่านพระอาจารย์จะอยู่ได้ไหม ปีที่แล้วมีพระมาจำพรรษา4 รูป ยังไม่พ้นพรรษา ตายคาถ้ำ2 รูป ออกไปตายข้างนอกอีก2 รูป ท่านพระอาจารย์บอกว่า ไหนๆก็รอนแรมจากกรุงเทพมาไกลจนจะเข้าพรรษาแล้ว ลองดู จะตายเป็นองค์ที่5ก็จำเป็น ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นี่คือคนไทยอยู่ป่าอยู่บ้านมีแต่บุญกับบุญ สมกับมีพระพุทธเจ้าเป็นบรรพบุรุษจริงๆ พอเข้าพรรษาได้3 วันก็ได้เรื่องทีเดียว จิตใจฟุ้งซ่าน กายรำคาญ เต็มไปด้วยความวิตกนานาประการ ล้วนแต่หาสาระไม่ได้ทั้งนั้น ธาตุพิการอาหารไม่ย่อย ฉันข้าวข้าวโพดเข้าไป ถ่ายเป็นเมล็ดออกมา ไม่เป็นอันหลับอันนอน พิจารณาทบทวนไปมา เลยคิดได้ว่า ลองไม่ฉันดีกว่า บอกชาวบ้านว่า ถ้าไม่เห็นอาตมาลงไปบิณฑบาตอย่าขึ้นมานะ ชาวบ้านพาซื่อไม่ขึ้นมาจริงๆ บอกว่าถ้าถึง7 วันไม่เห็นลงไปบิณฑบาต ขึ้นมาเอาไฟมาด้วย จะได้เผากัน ท่านว่าอย่างนี้เลย แล้วก็ไม่มีการพักผ่อนกันเลยล่ะ ท่านพระอาจารย์เดินจงกรม พิจารณากำหนดจิตอยู่ในร่างกายนี้ พอสมควรแล้วก็นั่งสมาธิ ความวิตกกังวลทับถมเข้ามา ร่างกายเจ็บปวดเวทนา ทั้งแสบทั้งร้อน สารพัดเกี้ยวขา สารพัดเกี้ยวแข้ง ท่านว่า พอคิดขึ้นได้ว่า จะเป็นตายร้ายดีก็ให้ตัดสินกันวันนี้ เมื่อลงใจได้เช่นนี้ พิจารณากำหนดอยู่ในร่างกายไม่ถอย จิตก็รวมใหญ่ ปรากฏว่าร่างนี้พังไปเลย เกิดไฟเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านจมหายไปในแผ่นดิน เกิดความรู้ขึ้นมาเหมือนครั้งอยู่วัดเลียบและที่กรุงเทพ ซ้ำขึ้นมาอีกเป็นครั้งที่สาม เวทนาและความวิตกกังวลทั้งหลาย หายหมดสิ้นเหลือแต่ปีติสุขและเอกคตา เกิดความรู้แปลกประหลาดขึ้นมาเป็นบาทคาถาบาลีว่า สุตตาวโตจักโขภิกขเว อสุตตาวตาปทุชเน นาปีภความูลกโนพันเตภควังเนติกาภควังปฏิสรณา ความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุโยคาวจรเจ้าผู้ได้ศึกษามาก็ดี ภิกษุโยคาวจรเจ้าที่ไม่ได้ศึกษาเพราะความที่ตนเป็นปุถุชนคนหนาก็ดี ให้เอาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นมูลเหตุ เอาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นเนติแบบฉบับ เอาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นที่พึ่งที่อาศัยเสมอด้วยชีวิต เพราะเรื่องทั้งหลายเหล่านี้ แม้แต่พระตถาคตเจ้าก็ได้กระทบกระทั่งมาแล้วอย่างแสนสาหัส ชื่อคาถานี้ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาเลย ท่านพระอาจารย์ว่า ท่านพระอาจารย์นั่งทำสมาธิอยู่ในถ้ำนั้น หันหน้าออกข้างนอกจิตใจเบิกบานแจ่มใสด้วยปีติปราโมทย์ในธรรม ขณะนั้นมีลิงแม่ลูกสองตัวอยู่ข้างนอก แม่เข้ามาส่องดูท่าน กลับไปแล้วกลับมา 2-3 ครั้ง ท่านพระอาจารย์กำหนดพิจารณาดูว่า ลิงสองแม่ลูกมันทำอะไร รู้ขึ้นมาในใจว่า ลิงแม่มาดูเรา แล้วไปพูดกับลูกว่าพระท่านมาจำศีลอยู่ที่นี่ ท่านจึงนึกว่า ลิงมันก็รู้จักศีล แต่รักษาศีลไม่เป็น องค์ประกอบไม่พร้อมเหมือนมนุษย์ จึงรักษาศีลไม่ได้ เลยน้อมเข้ามาหาตัวว่า เรารักษาศีลรู้จักศีลแล้วหรือ พอตกตอนบ่ายท่านลุกขึ้นทำความสะอาดปัดกวาดบริเวณพลานหินหน้าถ้ำ สติสัมปชัญญะและปีติปราโมทย์พร้อมตลอดเวลา ขณะนั้นฝูงปลวกดำไต่ขึ้นมาบนแผ่นหินหน้าถ้ำ ท่านพระอาจารย์กวาดไปถึงค่อยๆพูดว่า หนีเนื้อสูกูจะกวาดวัด ไปถูกต้องตัวเข้าอย่าหาว่าเบียดเบียน หัวหน้าปลวกพูดขึ้นว่า หนีเถอะพวกเรา นี่วัดธรรมยุทธท่าน แล้วพากันหนีไป ท่านคิดในใจว่าพวกปลวกมันยังรู้ว่าเราเป็นพระธรรมยุทธ์ แล้วเราล่ะรู้จักธรรมยุทธ์หรือยัง พิจารณาได้ความว่าธรรมยุทธ์ คือยุติธรรมคือความถูกต้องเป็นธรรมนั่นเอง ท่านพระอาจารย์กำหนดไปพิจารณาไปทำกิจวัตรไป เกิดน้ำตาไหลเหมือนร้องไห้ เอ๊ะนี่เราไม่ได้เจ็บปวดหรือเศร้าโศกทำไมน้ำตาไหล ได้ความว่ากำลังปีติ ที่ตามระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงวางศาสนาไว้ให้เราได้ปฏิบัติ เป็นพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ พระอรหันตสาวกและพระสาวกที่ประพฤติปฏิบัติสืบต่อมาจนถึงตัวเราก็ด้วยพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่นี้ องค์พระมหากษัตริย์ของไทยได้ทรงยกย่องพระพุทธศาสนา ทุกพระองค์เป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก เป็นพระมหากรุณาอันสูงส่งประมาณมิได้ เพราะว่าด้วยพระบรมเดชานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่ จะทำลายศาสนาก็ได้ จะยกย่องศาสนาก็ได้ แต่พระองค์มิได้ทำลายมีแต่ยกย่อง จึงเป็นพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ ท่านว่าเช่นนี้ ตกตอนเย็น ฝูงนกทั้งหลายที่อาศัยนอนบนต้นไม้ เวลาใกล้ค่ำกลับจากหากิน ส่งเสียงร้องเจียวจ้าวระงมไปหมด ท่านพระอาจารย์กำหนดพิจารณาว่า นกมันว่าอะไร ได้ความว่า วันนี้พวกเราไปหากินอิ่มไหม มีอันตรายจากมนุษย์และสัตว์มีอำนาจมีเหยี่ยวเป็นต้นทำอันตรายไหม มาครบกันไหมทำนองนั้น ส่วนตอนเช้าก็พูดกันว่า วันนี้พวกเราจะไปทางไหน แบ่งกันไปกี่พวกทำนองนั้น ท่านพระอาจารย์พักผ่อนไม่ฉันอาหาร 2-3 วัน ทั้งร่างกายและจิตใจสงบเป็นปกติ เที่ยวบิณฑบาตทุกวันจนออกพรรษา ชาวบ้านชมว่าเก่งจริงไม่ตาย ปวารณาพรรษาแล้ว บอกลาชาวบ้านจะกลับกรุงเทพ ชาวบ้านถึงเขาจะยากจนยังมีผ้าจำนำพรรษาและปัจจัยมาถวาย พร้อมพืชไร่มีฟักทองถั่วข้าวโพด ตามมีตามเกิดด้วยจิตศรัทธา ด้วยความอาลัยอาวรณ์เพราะร่วมสุขทุกข์กันมาตลอด3 เดือน นี่ละหนอโลกท่านว่า ท่านได้พิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำสาลิกาแล้วได้ความว่า พวกพระภูมิเจ้าที่ที่อารักขาถ้ำอยู่ เขาทดลองว่าจะเป็นพระมีศีลไหม ถ้าไม่เก่งจริงต้องตายแน่ เหมือนพระสี่รูปที่ตายคาถ้ำสองรูป กระเสือกกระสนออกไปตายข้างนอกอีกสองรูป ตั้งใจไว้ว่าตนจะเอาดีด้วยการอดอาหาร แต่พอหิวก็พากันไปเก็บผลไม้ป่ามาบริโภค คือกล้วยเห็น กล้วยป่าสุก เป็นการทำลายศีล พรากพีชคาม ฉันอาหารที่ไม่ได้ประเคน บริโภคอาหารในเวลาวิกาลให้ล่วงลำคอเข้าไป พวกนั้นก็ลงโทษ ท่านเล่าต่อว่า หลังออกพรรษาได้ 3-4 วัน กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพ มีทหารมหาดเล็ก4 คนหามเสลี่ยงมา พากันขึ้นมากราบท่าน ขอนิมนต์ท่านกลับกรุงเทพ เพื่อร่วมรับกฐินวัดปทุมวนาราม ท่านพระอาจารย์จึงเก็บบริขาร กราบนมัสการพระพุทธรูป อำลาเทพารักษ์และชาวบ้านออกเดินทาง จะพักแรมกันที่ไหนบ้าง ผู้เล่าก็ไม่ได้ถาม ท่านพระอาจารย์เล่าแต่ว่า พักแรม3 วันก็ถึงกรุงเทพ ในปีนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเสด็จพระราชทานผ้าพระกฐินที่วัดปทุมวนาราม ได้มีรับสั่งแก่เจ้าคุณพระปัญญาพิสารเถระ หนู ทิตปัญโย เจ้าอาวาสในขณะนั้นว่า พระสังกัดวัดปทุม จำพรรษาอยู่ที่ใด ขอนิมนต์มาให้หมด ท่านเจ้าคุณถวายพระพรว่า คุณมั่น เธอจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำสาริกา ก็ทรงรับสั่งว่า ไม่เป็นไร จะให้มหาดเล็กไปรับเอง เมื่อวันกฐินมาถึง เสร็จพิธีแล้ว มีการออกสลากวัด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นประธาน คล้ายกับว่าทรงทำเป็นกรณีพิเศษ ร่วมกับข้าราชการบริพาร ของนำมาจับสลากตามแต่ศรัทธา สิ่งที่ทรงนำมาออกสลากเป็นตะเกียงลาน2 อัน น่าประหลาดที่จับสลากทั้งสองครั้ง ตะเกียงลานก็ได้แก่ท่านพระอาจารย์มั่นทั้งสองครั้ง จึงได้พระราชทานแก่พระอาจารย์ด้วยพระหัตถ์ พร้อมทั้งตรัสว่า คุณมั่น เธออยู่ป่ามีแสงสว่างน้อย เราขอให้แสงสว่างแด่เธอ นี่คือความเป็นมาของเรื่องพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานเสลี่ยงไปรับท่านพระอาจารย์จากนครนายก กลับมารับกฐินหลวง แต่ท่านพระอาจารย์ไม่ขึ้นนั่งเสลี่ยง เอาแต่บริขารวางไว้ แล้วก็เดินกลับมากับมหาดเล็กจนถึงกรุงเทพดังกล่าว